กลับมาแล้วครับผมกลับมาแล้วครับสวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสนุกดีครับวันนี้เราอยู่กันในคลิปพิเศษครับจะมาแนะนำวิธีการเล่น Fantasy Euro สองพันยี่สิบ Official จากเว็บไซต์ของ ยูฟ่า ครับผมโดยขั้นตอนแรกนะครับหนึ่งครับผมโหลดดาวน์โหลดแอปนะฮะวิธีการจะเล่นนะครับก็มีสองช่องทางเล่นผ่านมือถือนะครับผ่านแอปแล้วก็สองเล่นผ่านเว็บไซต์ครับโดยการเล่นผ่านมือถือนะครับก็ไปดาวน์โหลดอ่าไปดาวน์โหลดได้เลยตามชื่อนี้เลยดาวน์โหลดถ้าเพื่อนๆเล่นผ่านเว็บไซต์ผมก็แปะลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะครับหลังจากที่นะครับมีตัวแอปเสร็จแล้วขั้นตอนที่สองล็อกอินครับผมหรือสร้าง ไอ ดี ฮะตอนแรกเวลาเราเข้ามาตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับจากนั้นเรากดที่ล็อกอินครับเพื่อนๆก็เลือกสมัครเอาครับว่าจะใช้ Facebook สมัครใช้ Gmail สมัครหรือใช้ Apple ในการสมัครนะครับนะของผมเนี่ยสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ล็อกอินเข้าไปเลยเวลาที่เราสร้างทีมเนี่ยข้อมูลมันก็จะไม่หายอ่านะครับตรงนี้เรียบร้อยขั้นตอนที่สามครับอ่าขั้นตอนที่สามวิธีเล่นแฟนตาซีเข้ามาที่หัวข้อเกมครับผมคลิกเข้าไป ซึ่งในเว็บไซต์ของ ฟีฟ่าในยูโร สองพันยี่สิบ นะครับมันจะมีเกมให้เราเล่นหลายเกมเลยครับนะนะจะมีเกมทายผลสกอร์การแข่งขันหรือว่าจะเป็นทายว่าใครจะได้เข้ารอบนั่นนี่นู่นเอาไปเล่นกับเพื่อนๆได้นะครับแต่หลักๆที่ผมมาอธิบายก็คือเกี่ยวกับแฟนตาซีฟุตบอลครับอ่าเราคลิกเข้าไปอ่าคลิกเข้าไปครับเกี่ยวกับแฟนตาซีนะจากนั้นนะครับเพื่อนจะเห็นนะครับวิธีเล่นนะฮะเราควรไปอ่านกฎครับอ่าเขาจะมีกฎอยู่อ่าเราคลิกเข้าไปในหัวข้อกฎนะครับแล้วกดเข้าไปโดยนะครับนะจะมีเงินให้เราหนึ่งร้อยล้านอ่ะเขาเขียนว่ายูโรหนึ่งร้อยล้านยูโรนะครับหนึ่งร้อยล้านยูโรให้เรานั้นซื้อนักเตะเห็นไหมครับตามขั้นตอนเลยในการเริ่มต้นคุณจะต้องเลือกทีมผู้เล่นสิบห้าคนนะครับผู้รักษาประตูสองคนกองหลังห้าคนนะครับเดี๋ยวดูคลิปประกอบก็ได้เห็นไหมกองหลังห้าคนกองกลางห้าคนแล้วก็กองหน้าสามคนครับโดยมีงบประมาณให้คือหนึ่งร้อยล้านยูโรนะครับในหนึ่งร้อยล้านยูโรอ่าและอะไรอีกผมจะอธิบายเฉพาะข้อที่สำคัญแล้วกันเนาะอ่าตรงนี้ข้อข้อที่สำคัญสำหรับรอบแบ่งกลุ่มนะครับสามารถเลือกผู้เล่นได้สูงสุดคือสามคนในทีมชาติเดียวกันนะครับในรอบแบ่งกลุ่มก็คือเตะในรอบแบ่งกลุ่มสามเกมแรกนะครับนะก็คือสามารถเลือกนักเตะในทีมชาติเดียวกันสูงสุดคือได้สามคนนะครับอยู่ที่เราจะเลือกเราจะเลือกกองหน้าสามตัวเลยก็ได้ส่วนในรอบสิบหกคนสุดท้ายนะครับนะสามารถเลือกผู้เล่นจากทีมชาติเดียวกันได้สี่ตัวครับสี่คนนะได้สี่คนแล้วก็สำหรับรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับสามารถเลือกผู้เล่นนะครับในทีมชาติเดียวกันได้สูงสุดนะครับกี่คนเอ่ยห้าคนอ่าห้าคนและในรอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับสามารถเลือกผู้เล่นจากทีมชาติเดียวกันได้กี่คนเอ่ยหกคน และรอบชิงชนะเลิศนะครับที่มันเหลืออยู่สองทีมแล้วเนี่ยเราสามารถเลือกนะครับผู้เล่นสูงสุดนะครับจากทีมชาติเดียวกันได้แปดคนนะครับผมนี่คืออีกหนึ่งข้อที่ควรรู้นะครับจุดต่อไปนะครับที่สำคัญในแต่ละรอบนะครับแต่ละแมตช์เกมการแข่งขันนะครับเราสามารถเปลี่ยนตัวนะครับเขาจะมีโควต้าเปลี่ยนตัวให้นะครับนะจากนักเตะสิบห้าตัวที่เราเลือกเข้าสู่ทีมแล้วหลังจากที่เราเลือกเข้าสู่ทีมแล้วเนี่ยเราจะเปลี่ยนตัวแบบพร่ำเพรื่อไม่ได้นะครับนะโดยนะครับเห็นไหมก่อนจะเริ่มแมตช์แรกเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนตัวจะจัดทีมยังไงก็ได้สิบห้าตัวของเราที่เราจัดไปเนี่ยจะจัดยังไงก็ได้ครับนะโดยที่งบประมาณไม่เกินจะเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกนะครับยังไงก็ได้ฟรีสไตล์เลยนะครับพอเริ่มเข้าสู่รอบการแข่งขันคือบอลคู่แรกในยูโรเตะแล้วนะครับซึ่งจะเป็นแบบนี้อ่านี่มันจะเป็นแบบนี้นี่อันนี้เห็นไหมครับนี่เขาจะมีขึ้นอยู่ตรงนี้ว่าแมตช์ที่หนึ่งนี่ฮะแมตช์ที่หนึ่งเห็นไหมแมตช์ที่หนึ่งก็คือเนี่ยคือแมตช์ที่หนึ่งครับทั้งหมดเลย ที่จะลงแข่งขันในแมตช์ที่หนึ่งนี่ครับนี่คือแมตช์ที่หนึ่ง ส่วนอันนี้นะครับก็คือแมตช์ที่สองนะครับระหว่างหลังจากเตะครบคู่แรกหมดแล้วนะครับเราสามารถเปลี่ยนตัวเพื่อจะเตรียมการมาเล่นในแมตช์ที่สองเนี่ยคือนะครับนะเปลี่ยนได้สองตัวครับนะเปลี่ยนได้สองตัวจากสิบห้าตัวนะครับนะจากสิบห้าตัวที่เราเนี่ยครับที่เรามีที่เราเลือกลงสู่สนามเราสามารถเปลี่ยนตัวได้สองตัวครับนะต่อแมตช์เปลี่ยนสองตัวแรกฟรีตัวที่สามไปก็ลบสี่ตัวที่เปลี่ยนอีกตัวหนึ่งตัวที่สี่ก็ลบอีกสี่คะแนนสองตัวก็ลบไปแปดแล้วนะครับมันจะไปหักจากคะแนนรวมของเรานะครับนะอ่าดังนั้นในรอบแรกเนี่ยอ่าเกมแรกอันนี้คือเราจัดฟรีสไตล์คือสิบหกตัวเต็มพอเข้าสู่อ่าเกมที่สองอ่าก่อนถึงเกมที่สองเราก็สามารถเปลี่ยนตัวนะครับได้สองตัวฟรีสองตัวหรือจะเปลี่ยนเกินมากกว่านั้นก็ติดลบไปพอจบเกมที่สองอ่าจบเกมที่สองเราก็จะถึงเกมที่สามเหมือนกันครับก่อนจะถึงเกมที่สามเราก็สามารถจัดแผนจัดตัวใหม่ได้อีกก็เปลี่ยนได้อีกสองตัวในฟรีสองตัวแต่ถ้าเปลี่ยนเกินจากนั้นก็จะลบนะครับผมอ่าประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับในรอบแรกรอบแบ่งกลุ่มนะครับแล้วเขาบอกกันไปก่อนจะเริ่มเตะรอบสิบหกทีมสุดท้ายอ่าก่อนจะเตะรอบสิบหกทีมสุดท้ายนี่ครับคือรอบนี้ รอบสิบหกทีมเป็นรอบน็อกเอาท์เนี่ย นะครับก่อนจะถึงเส้นกำหนดในการส่งทีมเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนก็คือล้างทีมได้เลยเปลี่ยนนักเตะทั้งหมดได้คือล้างทั้งยกทีมนะครับได้สิบห้าตัวเลยครับเหมือนกับว่าเราสร้างทีมใหม่เลย นะครับเนี่ยเราล้างหมดเลยเราไม่ชอบเพราะว่ามันอาจจะมีบางทีมที่เราเลือกเข้ามาแล้วมันตกรอบแบ่งกลุ่มไปแล้วมันไม่ได้เข้าไปเล่นในรอบสิบหกทีมสุดท้ายแล้วตรงนั้นนะครับระบบเขาเปิดโอกาสให้เราเหมือนกับว่าล้างทีมใหม่เลยแล้วก็เรียกนักเตะเข้ามาใหม่เลยสิบห้าตัวแต่แต่มันจะราคานักเตะมันก็จะราคามันก็จะมีการขึ้นลงครับนักเตะคนไหนเล่นดีผลงานดีราคามันก็ขึ้นอ่าอย่างเช่นจากสตาร์ตอนแรกราคาอยู่สิบล้านช่วงรอบแบ่งกลุ่มทำผลงานดีราคาอาจจะขึ้นไปเป็นสิ จุดห้า หรือบางตัวนะครับเล่นในรอบแบ่งกลุ่มราคาอยู่ที่สิบล้านเล่นและผลงานไม่ดีแต่ว่าทีมยังพอผ่านเข้ารอบแล้วโดยรวมแล้วไม่ดีราคาก็อาจจะตกได้นะครับตรงนี้ก็จะมีผลตอนเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายเนี่ยเงินบางคนอาจจะอยู่ไม่ครบหนึ่งร้อยล้านยูโรหรือบางคนอาจจะมีเงินมากกว่าหนึ่งร้อยล้านยูโรก็เป็นไปได้เพื่อที่จะมาเป็นงบจัดทีมรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับก็คือตัดนักเตะอีกสิบห้าตัวอ่านะครับนี่คือรอบสิบหกทีมพอเตะผ่านในรอบสิบหกทีมสุดท้ายอ่าสิบหกทีมสุดท้ายรู้ผลแล้วปึ้ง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 ทีมไหนได้เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายอ่าเนี่ยเหลือแปดทีมสุดท้ายเห็นไหมครับนะตอนนี้มันยังไม่เห็นเพราะมันยังไม่แข่งในรอบแปดทีมสุดท้ายอ่าเราก็ไปดูกติกาอีกครับในรอบแปดทีมสุดท้ายเราจะเป็นนักเตะชุดเดิมอยู่นะแต่เราไม่สามารถล้างทีมใหม่ได้แล้วพอเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายจากนักเตะสิบห้าตัวนะครับที่เรามีอยู่ในทีมเราจะสามารถเปลี่ยนฟรีได้แค่สามตัวจากสิบห้าตัวเราต้องเปลี่ยนฟรีได้สามตัวถ้าเปลี่ยนเกินจากนั้นเราจะลบตัวละสี่คะแนนสี่คะแนนสี่คะแนนนะครับดังนั้นในการเลือกนักเตะเข้าทีมนะครับนะเราก็ต้องดูด้วยว่าถ้าทีมนี้มันแพ้ตกรอบขึ้นมาเราเลือกนักเตะจากทีมนี้มาเต็มโควต้าเลยสามตัวตกรอบเข้ามาปุ๊บไปแล้วหายไปแล้วสามตัวที่จะที่จะไม่มีแข่งในรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับผมดังนั้นเราต้องบริหารคำนวณก็คือต้องจิ้มให้แม่นครับทีมไหนจะเข้ารอบเราสามารถเปลี่ยนฟรีได้สามตัวเปลี่ยนเกินจากนั้นจะลบตัวละสี่พอผ่านรอบแปดทีมสุดท้ายอ่าผ่านรอบแปดทีมสุดท้ายมันก็จะเข้าสู่รอบปึ้งเหลือสี่ทีมสุดท้ายนะครับจากนักเตะที่เราเลือกมาอยู่ในทีมนะครับเราก็จะสามารถเปลี่ยนตัวในรอบสี่ทีมสุดท้ายเนี่ยเราจะเปลี่ยนฟรีได้ห้าตัวครับถ้าเปลี่ยนเกินจากนั้นก็จะลบตัวละสี่คะแนนพอผ่านรอบสี่ทีม ก็จะเข้าถึงถึงรอบชิงนะครับในระหว่างก็จะเหลืออยู่สองทีมสมมุติว่าเนี่ยมันเหลือสี่ทีมเราเลือกนักเตะเนี่ยจากสี่ทีมเนี่ย นะครับสี่ทีมเนี่ยเรามีนักเตะอยู่สิบห้าตัวพอผ่านเข้าสู่รอบรอบชิงแล้วคือต้องจิ้มให้ถูกว่ารอบทีมไหนจะเข้าชิงเพราะว่าถ้าสมมุติเราเลือกว่าทีมนี้จะเข้าชิงกับทีมนี้เข้าชิงนะครับนะมันมันถูกแค่ทีมเดียวปรากฏว่าทีมนี้เข้าชิงนักเตะที่เราเลือกจากทีมนี้มันก็จะตกรอบไปมันก็ไม่มีแข่งในรอบชิงแต่ทีมนี้ถูกอ่ามันก็ได้มามันก็จะเหลือตัวที่ลงแข่งขันได้ไม่ครบทีมแต่ว่าเขาก็ให้เราเปลี่ยนตัวเพิ่มได้อีกห้าตัวประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับการเปลี่ยนตัวนะเกี่ยวกับการเปลี่ยนตัวเดี๋ยวเราเอาไปสาธิตแบบเห็นภาพอีกทีนึงอันนี้คืออ่านกฎนะครับต่อไปนะครับที่ควรจะรู้คือจุดนี้ครับเราจะรู้ได้ยังไงว่านักเตะคนไหนได้คะแนนอย่างไรคิดคะแนนอย่างไรนะครับอ้างอิงจากผลการแข่งขันจริงในฟุตบอลที่เตะกันจริงๆนะครับได้ลงสนามเป็นอ่าเป็นตัวจริงและอยู่ในสนามเกินหกสิบนาทีได้สองคะแนนคือได้ลงสนามเป็นสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยได้แล้วหนึ่งคะแนนนะครับและถ้าอยู่ในสนามเกินหกสิบนาทีก็จะกลายเป็นสองคะแนนเป็นตัวสำรองขั้นหนึ่งคะแนนแอสซิสต์ส่งบอลให้เพื่อนทำประตูได้ได้ลูกละสามคะแนนถ้าทีมชนะจุดโทษจะได้เพิ่มสองคะแนนนะครับนะสำหรับตัวที่น่าจะอยู่ในสนามเนาะยิงจุดโทษไม่เข้าลบสองคะแนนใบเหลืองโดนใบเหลืองลบหนึ่งคะแนนโดนใบแดงลบสามคะแนนผู้รักษาประตูทำประตูได้ได้ลูกละหกคะแนนนะครับผู้รักษาประตูเซฟจุดโทษได้ได้ลูกละห้าคะแนนไอ้ตรงเซฟจุดโทษเนี่ยน่าจะเฉพาะในเวลานะครับในเวลาเก้าสิบนาทีหรือถ้าเป็นรอบน็อกเอาท์ก็อาจจะเป็นช่วงต่อเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีคงไม่นับ จุดโทษที่โดนจุดโทษเพื่อหาผู้ชนะนะครับนะทีมเก็บ clean sheet ได้ผู้รักษาประตูจะได้สี่คะแนนนะครับทุกๆการเซฟปัดป้องกันไปได้เนี่ยครบสามครั้งผู้รักษาประตูจะได้หนึ่งคะแนนอ่าครบสามครั้งผู้รักษาประตูจะได้หนึ่งคะแนนเสียประตูทุกๆสองประตูผู้รักษาประตูก็ต้องเสียหนึ่งคะแนนนะครับอันนี้เกี่ยวกับเฉพาะผู้รักษาประตูต่อไปเกี่ยวกับตำแหน่งกองหลังนะครับถ้ากองหลังทำประตูได้ลูกละหกคะแนนเก็บ clean sheet ได้คือทีมชนะโดยไม่เสียหรือเสมอก็ได้ครับศูนย์ศูนย์คือทีมไม่เสียประตูเนี่ยก็ได้อีกสี่คะแนนทุกๆการเสียประตูสองลูกจะลบหนึ่งคะแนนเช่นทีมแพ้ สี่ศูนย์ อ่า สี่ศูนย์ เนี่ยสี่ลูกที่ผลตั้งก็คือสองลูกลบหนึ่งคะแนนนะครับสี่ลูกก็ลบสองคะแนนนะครับนะก็กลายเป็นสองคะแนนทุกๆสองประตูลบหนึ่งคะแนนอ่าส่วนในตำแหน่งกองกลางบ้างกองกลางทำประตูได้ห้าคะแนนนะครับกองกลางทำประตูได้ห้าคะแนนแล้วถ้าทีมชนะหรือเก็บ clean sheet นะครับก็จะได้หนึ่งคะแนนนะครับนะกองกลางจะได้ clean sheet ร่วมกับด้วยแต่ได้น้อยคือได้แค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นเป็นกองกลางในตำแหน่งกองหน้ากองหน้าทำประตูได้ลูกละสี่คะแนนครับผมแค่นี้นะครับนี่คือการคิดคะแนนคร่าวๆอธิบายประมาณนี้นะครับถามว่าคิดคะแนนแล้วจะไปรู้ยังไงก็ดูจากผลการแข่งขันจริงๆครับนะดูจากผลการแข่งขันจริงๆแต่เดี๋ยวได้ระบบเนี่ยเขาก็คิดคะแนนมาให้อันนี้เขาบอกกฎให้รู้เฉยๆครับมาถึงช่วงการจัดตัวแล้วครับอันนี้เราเมื่อสักครู่นี้เรารู้กฎวิธีการเล่นคร่าวๆและการคิดคะแนนคิดคะแนนและต่อไปการจัดตัวก็เหมือนเดิมครับจัดตัวก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับเพื่อนๆนะก็ต้องดูว่าในทีมที่เราจะเลือกเข้ามาเนี่ยในกลุ่มต่างๆในแต่ละสายเนี่ยทีมไหนน่าจะทำประตูได้หรือทีมไหนจะชนะโดยไม่เสียประตูเราก็เลือกไปครับนะหรือเพื่อนๆจะเลือกตัวตามที่ชอบก็ได้อ่าอย่างเช่นโอ้ชอบนักเตะอังกฤษมากเลยอ่ะก็ไปหานักเตะอังกฤษนะในรอบแรกเนี่ยรอบแรกในรอบแบ่งกลุ่มนะสามเกมก็คือสามารถเลือกนักเตะจากชาติเดียวกันได้สามตัวอ่ะผมชอบเลยกองหน้าชั่วโมงนี้ต้องฮาริเคนอ่ะอย่างนี้เป็นต้นเออเราก็ชอบ เอชอบใครอีกเอ่อโอ้ช่วงนี้ชั่วโมงนี้มหาเทพเรากำลังฮอตเจสซี่ลิงการ์ดนะครับแต่ในการเลือกตัวเข้าสู่ทีมเนี่ยเราต้องคำนึงถึงความเป็นจริงด้วยว่านักเตะคนนั้นจะจะได้รับโอกาสลงสนามหรือไม่ด้วยนะครับเพราะว่าลงสนามเป็นตัวจริงเนี่ยอยู่ในสนามครบหกสิบนาทีคือได้แน่ๆฟรีๆสองคะแนนแล้วนะครับถ้าลงเป็นสำรองก็หนึ่งคะแนนนะครับประมาณนี้อ่ะต่อไปไปดูเอ๊ไปดูก่อนดูสายละอิตเอ่อสายสายดีโอ้เจอสกอตอ่ะต่อไปไปดูหาสักทีมหนึ่งนะไปกลุ่มไหนดีอ้าวกลุ่มนี้ละกันสาย ซีโอ้ยทีมนี้แปลกๆไม่รู้จักเลยออสเตรียก็ไม่ได้เท่าไหร่อุ้ยฮอลแลนด์โอ้ดังนั้นจัดนักเตะฮอลแลนด์ไปเลยเอาจัดกองหน้าไปดูกองหน้าอ่าไปแล้วก็ไปหานะครับนะไปหาไปที่ฮอลแลนด์อ่าฮอลแลนด์ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์ปึ้งฮอลแลนด์มีกองหน้าดีๆอ่ามีใครให้เป็นกองหน้าให้เราเลือกบ้างไหมเราก็ไปอ่ากดอ่าเอาเอาเอาอังกฤษออกก่อน อ่ะไปครับเจาะจงเข้าไปหาฮอลแลนด์ปึ้งเลือกเจาะจงไปถ้าเราไม่เจาะจงตำแหน่งมันก็จะคือนักเตะฮอลแลนด์ทั้งหมดอยู่ในนี้ครับถ้าเราเจาะจงตำแหน่งอ่าอยากได้นี่แน่อ่าฮอลแลนด์กองหน้าเหรอเอ๊ะใครเอ่ยโอ้นี่นี่ขั้นคนเลือกกันเยอะดีแต่ถ้าเราอยากอยากกันฉีกแหวกแนวเราก็เลือกตัวอื่นไปแต่ว่าที่เขาเลือกกันเยอะเพราะเขาคำนวณคิดมาแล้วว่าโอ้เดปายมันเป็นช่วงนี้น่าจะเป็นกองหน้าที่ดีอาจัดไปเดปายฮอลแลนด์อยู่ในสายไม่แข็งน่าจะยิงเยอะแล้วก็เอ๊ะผู้รักษาประตูทีมชาติฮอลแลนด์ก็น่าจะดีนะเพราะว่าอยู่ในสายไม่แข็งทีมมันคงจะยิงไม่ได้อาจจะได้ clean sheet ก็ได้อะฮอลแลนด์ประตูใครเก่งๆอ๋อนี่น่าจะเป็นมือหนึ่งนะครับส่วนนักเตะเนี่ยถ้าเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะเลือกใครนะครับในช่องสนุกดีก็ทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับไปไล่ดูได้เลยนะครับทุกทีมชาติตอนนี้กำลังไล่ทำอยู่ช่วงที่ผมกำลังถ่ายคลิปนี้อยู่ผมทำได้แล้วหกทีมชาติครับจะทำให้ทันก่อนฟุตบอลยูโรคู่แรกจะเตะสัญญาเลยจะให้ครบยี่สิบสี่ทีมชาติเพื่อให้เพื่อนๆไปหาข้อมูลนะครับว่านักเตะคนไหนน่าเลือกอ่าได้ดังนั้นหวังเอากองหลังอีกสักตัวนึงนี่ละกันอ่า ห้าจุดห้า ไม่แพงอ่านะครับประมาณนี้ไปหาประเทศอื่นละกันเอาทีละชาติละตัวสองตัวละกันอ่าประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะสมมตินะครับอ่ะสมมติผมเลือกอ่ะเลือกไปเลยอ่ะสมมติประมาณนี้คือหลักการเลือกประมาณนี้คร่าวๆนะครับที่เหลือผมก็ใส่นักเตะให้มันเต็มไปละกันนะครับแต่นักเตะทุกตัวเนี่ยเหมือนกับมีผลนะครับพยายามเลือกนักเตะที่สามารถใช้งานได้จริงทั้งสิบห้าตัวนะครับนะเพราะอะไรเดี๋ยวจะมาอธิบายต่อไปอ่ะตอนนี้ผมขอเลือกนักเตะให้มันครบทีมก่อนละกันเอาขอเป็นราคาถูกๆหน่อยละกันเอาไปหานักเตะถูกๆละกันสี่เอา สี่จุดห้าถึงห้าอ่ะจัดไปครับไม่ต้องฮอลแลนด์ชาติไหนก็ได้จัดมา จัดมาดีเบิ่มๆอ่ะนะครับอ่ะผมก็เลือกเลือกไปก่อนให้มันให้มันเต็มทีม เดี๋ยวกองกลางอ่ะสี่จัดไปโอ้คุณเลือกกันเยอะเนี่ยแสดงว่าน่าดีเดี๋ยวต้องไปดูข้อมูลครับผมกำลังไล่ทำอยู่กองอ่ะกองกลางครบหมดแล้วมันก็จะทึบเห็นไหมครับเพราะว่ามาครบทั้งห้าตัวแล้วหนึ่ง สอง สามนี่ครับมันจะมีตำแหน่งบอกอยู่สี่ ห้าต่ออ่ะนี่แล้วกันแคทเปอร์อ่าเนี่ยครบสิบห้าตัวแล้วนะครับเมื่อครบสิบห้าตัวแล้วเราก็กด next ไปครับอ่าเพราะช่วงเนี้ยเราจัดไปก่อนได้ไม่เป็นไรก่อนจะถึงบอลเตะเรายังสามารถมาเปลี่ยนทีมอ่ะผมเลือกทีมหน่อยไหมนะครับเลือกไปแล้วเขาว่าอะไรภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกขอแปลหน่อยแปลไทยแต่ละวันแข่งขันเลือกกัปตันโอเคนะครับนะต่อไปเรื่องกัปตันอ่ากัปตันในการเลือกกัปตันนะครับนักเตะที่เป็นกัปตันจะได้คะแนนคูณสองเอเลือกใครเป็นกัปตันดีแฮร์รี่เคนละกันอ่าแฮร์รี่เคนจากนั้นกด next อ่าป้อนชื่อทีมอ๋อทีมทีมผมอ่ะชื่อทีมเราสามารถเราเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะครับจนฝ่าจะถึงก่อนวันการแข่งขันตามที่เขาบอกกด next ไปอ่ากด next ไป save ทีมเราก็ save save ไปเลยครับช่วงนี้มันยังเปลี่ยนตัวอ่าเนี่ยเท่ากับเห็นไหมเรามีทีมเป็นของตัวเองแล้วนะครับจากนั้นนะช่วงนี้ก็รอการแข่งขันระหว่างนั้นเราก็อาจจะเข้าไปจัดทีมเตรียมทีมอะไรของเราเดี๋ยวผมค่อยทำลีกเรื่องลีกเดี๋ยวมาพูดทีหลังครับอ่าเข้าไปที่เข้าตรงนี้ใช่ไหม อ่านี่คือทีมของเราเห็นไหมฮะรายการคิดคะแนนนะครับเขาจะคิดคะแนนจากนักเตะสิบเอ็ดตัวที่อยู่ในสนามนะครับนักเตะสิบเอ็ดตัวที่อยู่ในสนามนะที่อยู่ในสนามเห็นไหมเขาจะมีตารางแข่งบอกอยู่นะครับส่วนตรงนี้คือวันแข่งเห็นไหมจะแข่งอังกฤษจะแข่งวันที่สิบ สาม ทีมนี้จะแข่งวันที่ สิบสี่ เทคนิคอันนี้เป็นเทคนิคเลยแนะนำนะครับแนะนำให้ใส่นักเตะที่ลงแข่งขันก่อนนะครับนี่คือเทคนิคเลยนะเทคนิคเลยนะให้ลงที่ลงแข่งขันก่อนเนี่ยใส่ลงไปก่อนอ่าใส่ลงเป็นตัวจริงก่อนเพราะว่าเขาจะคิดคะแนนในสิบเอ็ดตัวจริงก่อนอ่าใส่ไปโซยุนคูโอ้ไม่ได้เปลี่ยนผมกดผิดครับโทษทีกดอันนี้อ่าไม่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  sorry sorry cancel cancel อ่าเราจะนี่ก็ต้องกดตรงนี้ครับเปลี่ยนเข้าไปอ่าเอานักเตะใส่วันที่ด้วยจะได้รู้ครับเตะสิบสาม สิบสี่ที่หลังสิบสองเตะก่อนสิบสี่ถอยไปก่อนเอาสิบสี่ถอยออกไปเปลี่ยนนะครับแนะนำเลยเทคนิคเตะสิบสี่อ่าเตะหลังๆโอเคสิบสี่ สิบสองอ่าสิบสองเตะแข่งก่อนงั้นสิบสองลงไป สิบสองลงไปแทนผู้รักษาประตูนี่อ่าปึ้งประมาณนี้อ่าเปลี่ยนตัวนะครับจากนั้นเรา save นะครับ save เพราะอะไรครับที่ผมแนะนำให้ถ้าเป็นของ Fantasy Euro Official นะครับให้ส่งนักเตะที่ลงแข่งขันนะครับลงแข่งขันในวันแรกๆก่อนนะครับนะอ่าอย่างเงี้ยสิบห้าเอาออกไปอีกตัวนึง เปลี่ยนออกมา เอาวันที่แข่งก่อนลงไปครับอ่ะสิบสี่แข่งก่อนลงไป อ่าลงไปปึ้งมีสิบห้าไหมสิบห้าอีกสิบห้า เปลี่ยน สิบสี่ลงไป ปึ้งอ่า โอเคมันก็จะออกมาประมาณนี้อ่าเพราะอะไรอ่า save ก่อนครับปึ้งอ่า เพราะว่านะครับในแฟนตาซียูโรเนี่ยในระหว่างการแข่งขันในเกมนั้นๆนะครับไม่ใช่เกมนั้นๆในระหว่างการแข่งขันเกมแรกเนี่ยนะครับเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยที่มันแข่งขันกันในแต่ละวันเนี่ยบอลมันจะเตะไม่พร้อมกันอย่างเช่นวันที่สิบสองเห็นไหมมันจะมีเตะสามคู่วันที่สิบสามก็สามคู่นะครับส่วนพวกนี้คือแข่งวันหลังๆนะเช่น อังกฤษแข่งแล้วปรากฏว่า นะครับปรากฏว่าอีเฮียนาโชทำได้แค่สองคะแนนนะครับสองคะแนนได้แค่สองคะแนนเอง เราไม่ชอบ เรา สองคะแนนแล้วน้อยเราคิดว่า ไอ้นักเตะตัวตัวสำรองของเราเนี่ยมันน่าจะทำได้มากกว่าสองคะแนนเราก็เปลี่ยนอีเฮียนาโช ออกแล้วเราก็ส่งตัวสำรองที่มันยังไม่แข่งเนี่ยนะมันยังไม่ได้แข่งมันยังไม่ยังไม่มีคะแนนขึ้นลงไปแทนนะครับ อ่าแทนอ่าส่งลงไปแทนนะครับเพื่อที่จะเวลาทีมที่ที่แข่งทีหลังเนี่ยมีโอกาสที่คะแนนจะดีกว่าหรืออาจจะแย่กว่าก็ได้แต่ว่าไอ้ถ้าเราไม่เปลี่ยนเลยยังไงก็อีฮีนาโชเนี่ยมันได้แค่สองคะแนนแล้วก็ได้แค่สองคะแนนมันเราคิดว่าไอ้ตัวสำรองที่เราส่งลงไปเนี่ยมีโอกาสทำคะแนนได้ดีกว่าก็ไปเสี่ยงกันในวันหลังๆได้อีกประมาณนี้นะครับแต่หนึ่งข้อที่ควรจะต้องจำคือถ้าเราเปลี่ยนออกไปแล้วนะครับเปลี่ยนออกไปแล้วไม่สามารถเปลี่ยนเข้าไปในนี้ได้เลยครับก็คือเขาจะนับคะแนนเฉพาะสิบเอ็ดตัวที่อยู่ในสนามเท่านั้นถ้าเราเปลี่ยนออกไปแล้วแล้วปรากฏว่าโรดี้ลงไปแล้วไปโดนทำโดนใบแดงลบสามคะแนนเราก็ต้องยอมรับสภาพนั้นไปนะครับนะดังนั้นแต่เทคนิคก็คือพยายามเอานักเตะที่แข่งวันแรกๆครับเนี่ยเห็นไหมเอานักเตะที่แข่งวันแรกๆลงไปก่อนลงไปแข่งขันให้อยู่ในสิบเอ็ดตัวจริงก่อนนะครับวันแข่งเสร็จมันจะมีคะแนนขึ้นให้ว่าเฮเลคีนทำคะแนนได้เท่าไหร่ตัวนี้ทำคะแนนได้เท่าไหร่ถ้าตัวไหนยังไม่แข่งนะครับอย่างเช่นวันที่สิบสี่ยังไม่แข่ง มันก็ยังไม่ขึ้นคะแนนแล้วก็สามารถเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกได้ประมาณนี้ส่วนกัปตันทีมก็เช่นเดียวกันใช้กฎเดียวกันนะครับนะสมมุติว่าแฮร์รี่เคนเป็นกัปตันทีมวันนั้นจ่ายไปหนึ่งแอสซิสต์นะลงเป็นตัวจริงได้สองคะแนนแอสซิสต์ได้สามคะแนนเป็นห้า ห้าคะแนนนะกัปตันคูณสองได้เป็นสิบคะแนนเอ๊ะแฮร์รี่เคนได้สิบคะแนนเองนะแต่ดูจากตัวสำรองเราหรือว่าไม่เอาตัวสำรองก็ได้ดูในสนามคิดว่าโอ้ยเนี่ยเดปายแข่งวันที่สิบสี่เจอทีมไม่แข็งคิดว่าเดปายน่าจะทำคะแนนได้ดีกว่าแล้วอาจจะเปลี่ยนกัปตันทีมมาเป็นเดปายก็ได้เพื่อจะไปลุ้นนะครับคะแนนคูณสองของเดปายที่คิดว่าอาจจะมากกว่าแฮร์รี่เคนที่ได้ห้าคะแนนคูณสองเป็นสิบก็มาลุ้นเดปายได้นะครับมาลุ้นเดปายได้แต่ถ้าเปลี่ยนเหมือนเดิมกฎเดิมถ้าเปลี่ยนไปแล้วก็จะเปลี่ยนให้แฮร์รี่เคนจะเป็นกัปตันอีกไม่ได้คือเราก็ต้องยอมรับสภาพไปว่าเราไปขอเสี่ยงกับเดปายหรือเดปายแข่งไปแล้วเนี่ยคะแนนก็ยังไม่ดีสองคูณสองเป็นสี่อ่าสองคูณสองเป็นสี่แต่เดปายแข่งไปแล้วยังมีนักเตะตัวสำรองที่ยังไม่ได้ลงแข่งวันหลังๆเราก็อาจจะเปลี่ยนนักเตะอ่าตัวสำรองลงไปอ่ะเปลี่ยนลงไปเลยแทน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 เนี่ยพวกที่แข่งวันที่อ่ะแทนเดปายแล้วกันนะครับเปลี่ยนเดปายออก แล้วเราก็สามารถที่จะให้นักเตะคนเนี้ยเป็นกัปตันก็ได้หรือจะไปเลือกนักเตะในทีมนะครับตัวอื่นที่ยังไม่ได้ทำการแข่งขันให้เป็นกัปตันก็ได้ประมาณนี้สำหรับเทคนิคการเล่นการเปลี่ยนตัวมีอะไรอีกไหมน่าจะเพื่อนๆน่าจะทราบหมดแล้วดังนั้นในการเลือกตัวเข้าสู่ทีมเนี่ยเราก็ต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะให้ดีว่าในแต่ละสายนะครับนะในแต่ละกลุ่มเนี่ย นักเตะคนไหนน่าเลือกรอบแรกอ่ะไม่เท่าไหร่เพราะเวลามันผ่านรอบแรกปุ๊บเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายเนี่ย อ่าตรงนี้มันสามารถจัดทีมได้ใหม่ทั้งสิบห้าตัวเลยนะครับเนี่ยเข้าสู่รอบสิบหกเนี่ย มันก็สามารถจัดทีมใหม่ล้างเหมือนกับล้างทีมเนี่ยเปลี่ยนตัวฟรีเลยได้สิบห้าตัวเลยแต่พอเข้าสู่รอบน็อกเอาท์จากรอบสิบหกทีมกลายเป็นรอบแปดเราจะเปลี่ยนตัวได้จำกัดดังนั้นในการเลือกตัวเข้าสู่ทีมก็ต้องนะครับนะคิดวิเคราะห์แยกแยะให้ดีครับก็น่าจะประมาณนี้ อ่ะเกือบลืมเกือบลืม อีกหนึ่งอย่างนะครับนะในการเปลี่ยนตัวที่ว่าเปลี่ยนตัวฟรีนะครับนะสมมุติว่าเห็นไหม เกมแข่งแมตช์แรกเริ่มเตะกันแล้วมันก็จะเข้าสู่เกมในช่วงรอบที่สองนะครับรอบที่สองก็คือจะเริ่มเตะคู่แรกวันที่สิบหกเราก็สามารถจัดทีมหรือถ้าเราไม่ชอบ นะครับที่เขาบอกให้เปลี่ยนตัวได้เกมนึงเปลี่ยนตัวฟรีได้สองตัวเราก็อาจจะเปลี่ยนตัวเอ๊ะเกมในเกมที่สองเนี่ย มาดูในกลุ่มแล้วอ่าในกลุ่มแล้วเนี่ยอืมคิดว่าทีมยูเครนไม่น่าเสียประตูงั้นไป ไม่น่าเสียประตูไปใส่กองหลังยูเครนดีกว่าเราก็เปลี่ยนสองตัวอ่ะเปลี่ยนเอาประตูเอานี่ออกอ่าเปลี่ยนออกไป นะครับเราก็ไปเลือกประตูอ่าประตูของยูเครน ยูเครนยูเครนพอเราใช้โควต้าเปลี่ยนตัวฟรีได้สองตัว อ่ายูเครนอยู่ไหนเลยยังยังข้างล่าง อ่ายูเครน เอาใคร ผู้รักษาประตูปึ้งอ่าหนึ่งตัวเข้ามาแทนเห็นไหมครับตัวเนี้ยมันจะมีบอกอยู่ว่าฟรีแต่ช่วงเนี้ยมันเปลี่ยนฟรีไม่จำกัดเห็นไหมฮะแต่ถ้าเข้าสู่รอบที่มันเปลี่ยนตัวแบบจำกัดมันจะมีตัวเลขบอกอยู่ครับว่าเปลี่ยนตัวฟรีได้เท่าไหร่อ่าต่อไปคิดว่า ยูเครนก็ไม่น่าเสียประตูเหมือนกันงั้นเอาไอ้ตัวนี้ออกอีกตัวนึงปึ๊กลบออกแล้วก็ไปหา กองหลัง จากยูเครนมานี่แล้วกัน ชินเชนโก้โอเคเปลี่ยนตัวสองตัวฟรีเต็มโควต้าแล้วกด next ปึ้ง นะครับเห็นไหมเขาก็จะมีข้อมูลบอกแล้วเขาก็จะเซฟให้ปึ๊บ อ่า ทีมเราก็จะพร้อมจากนั้นเราก็ใช้สูตรเดิมนะครับเอานักเตะที่ลงแข่งขันก่อนในรอบที่สองนะครับในรอบที่สองเนี่ยใครลงแข่งขันก่อน นะในช่วงวันที่สิบหก สิบเจ็ดแข่งก่อนก็จัดลงไปก่อนเลยประมาณนี้อ่าต่อไปเกือบลืม ใน Fantasy Euro สองพันยี่สิบ เนี่ยมันจะมีไอเทมพิเศษอยู่สองชิ้นนะครับอยู่สองชิ้นเข้าไปดูในหัวข้อกฎกติกาหน่อยนะครับอยู่สองชิ้นเข้าไปที่ อ่านี่กฎกติกาเข้าไปมันจะมีไอเทมพิเศษอยู่สองอย่างที่เราสามารถกดใช้ได้ซึ่งไอเทมสองอย่างนั้นเหมือนก็เป็นตัวช่วยถ้าใช้ถูกจังหวะใช้ให้ดีมันจะมีประโยชน์มากเลยครับนะอยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงไหนเอ่ยอยู่ตรงไหนเอ่ยนี่ครับตัวนี้ เขาเรียกว่า Wild Card นะครับ Wild Card มันจะมีให้เรากดใช้ Wild Card ก็คือ สามารถเปลี่ยนตัวนักเตะนะครับสมมุติว่าในรอบ ในรอบที่เขาจำกัดในการเปลี่ยนตัวเนี่ยนะครับในรอบแปดทีมสมมติว่าเปลี่ยนรอบแปดทีมสุดท้ายเนี่ย นะเราเลือกนักเตะแล้วมันผ่านเข้ารอบไปเนี่ย ทีมที่เราอ่าแปดทีมคืออันนี้นะครับ นักเตะสิบห้าตัวที่พอผ่านเข้ารอบไปปรากฏว่าเหลือที่พอจะใช้งานได้จริงได้อยู่แค่สามตัวอย่างเงี้ย นะครับแล้วเขาให้เปลี่ยนตัวได้แค่ฟรีแค่ห้าตัวนะครับห้าบวกสามเป็นแปดยังไม่ครบสิบเอ็ดยังไม่ครบสิบเอ็ดตัวที่จะพอลงสนามได้เลยนะครับนะและแถมไอ้ตัวที่มันมีที่เรามีอยู่สามตัวเนี่ยมันก็ไม่ได้ทีมเก่งมันเจอไปเจอทีมที่แข็งแกร่งกว่านะครับอย่างเช่นเราได้เอ่อยูเครนไปเจอฝรั่งเศสคิดว่าฝรั่งเอ่อยูเครนไม่รอดแน่เราก็อาจมากดใช้นี่ครับนะไอเทมพิเศษคือ Wild Card Wild Card ก็คือสามารถให้เรานั้น จัดทีม สิบห้าตัว ฟรีเหมือนกับสร้างทีมใหม่ฟรีโดยนะครับไม่เสียคะแนนติดลบนะครับก็คือ Wild Card สามารถกดใช้ตอนไหนก็ได้นะครับกดใช้ตอนไหนก็ได้แต่แนะนำว่าให้เก็บไว้ใช้ในรอบลึกๆที่ว่าเราไม่เหลือตัวที่จะลงแข่งแล้วนะครับผมนี่คือไอเทม ใช้ดีมีประโยชน์หนึ่งอันนะครับสำหรับ Fantasy Euro Official ส่วนไอเทมอีกหนึ่งอัน อันที่สองคือตัวนี้ครับ ไอเทมอันที่สองก็คือสามารถเปลี่ยนตัวนะครับ เปลี่ยนตัวได้ไม่จำกัด เปลี่ยนตัวฟรีนะครับ ไม่คิดคะแนนไม่ติดลบเกินนะครับ แล้วเปลี่ยนกี่ตัวก็ได้ เปลี่ยนทั้งทีมเลยก็ได้นะครับ จะใช้ตอนไหนก็ได้เหมือนกัน แต่นะครับ มันจะใช้ได้เฉพาะแค่แมตช์เดียว อ่า มันจะใช้ได้เฉพาะแมตช์เดียว สมมุติว่าเรากดใช้ไอเทมตัวนั้นในรอบ แปด ทีมสุดท้ายเนี่ยนะครับ เราจัดตัวเลย ปึ้งปึ้งกะว่าทีมนี้ชนะทีมนี้ ทีมนี้ชนะทีมนี้ จัดตัวดีๆลงไปเลยนะครับ ไอเทมชิ้นนั้น พอจบการแข่งขันนะครับ ในรอบนี้เข้าสู่รอบต่อไปนะครับ หรือเกมต่อไปเนี่ย นักเตะที่เราจัดมานะครับ ที่ใช้ในการแข่งขันรอบ แปด ทีมสุดท้ายนั้น มันก็จะหายไปนะครับ และจะกลับไปเป็นก่อนหน้าคือก่อนที่เราจะจะกลับไปเป็นนักเตะก่อนที่เราจะเปลี่ยนจะเป็นนักเตะชุดที่เราใช้แข่งขันชุดนี้ครับ ก็คือเหมือนกับว่าเช่านักเตะหนึ่งเกมการแข่งขันเพื่อมาใช้ในการแข่งขันในเกมนั้นนะครับผมนะประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับไอเทมพิเศษทั้งสองตัว ก็น่าจะจบครบหมดแล้วครับ หลักสูตรเล่นลัดการเล่น Fantasy Euro สองพันยี่สิบ Official ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามสงสัยยังไงก็คอมเมนต์มาถามได้ครับ แต่หลักๆก็ประมาณนี้อ่ะเกือบลืมไป สุดท้ายนะครับนะ ไอ้ตรงที่ว่าคำว่าลีกนะครับนะ เราสามารถตั้งกลุ่มนะครับ ตั้งกลุ่มเล่นกับเพื่อนๆของเราได้นะครับนะ มันจะมีคะแนนว่าใครทำคะแนนได้เท่าไหร่อะไรอย่างไรตรงนี้ อ่า ตรงลีกนะครับ เห็นไหม มันก็จะมีว่าสร้างลีก ผมสร้างเลยแล้วกัน เดี๋ยวเพื่อนๆ คนไหนอยากจะเข้ามาแจมในลีกสนุกดีนะครับ สนุกดีครับเนี่ย เข้ามาได้เลย อ่า ขอแปลหน่อยผมอ่านไม่ออก อ่า สร้างลีก เห็นไหมครับ มันจะมีสร้างลีกเข้าร่วมลีกนะ ถ้าสำหรับคนที่สร้างลีกนะครับ หรือเพื่อนๆจะไปสร้างเล่นกับเพื่อนก็กดที่สร้างลีกนะครับ จากนั้นก็ตั้งชื่อ อ่า ก็กดสร้างเข้าไปครับ สร้างคือชื่อลีกนะครับ สนุกดีครับนะ สนุกดีครับ นะ สนุกดีครับ เมื่อสักครู่นี้เห็นไหมมันจะมีสร้างลีกกับเข้าร่วมลีก ขอแปลหน่อยครับ แปลไทย อ่า เนี่ยเข้าร่วมลีก กดปึ้งเข้าไป เพื่อนๆก็เอารหัสตัวโค้ดนะครับนะ ตัวโค้ดตัวเนี้ยกรอกเข้ามาจากนั้นเพื่อนๆก็จะเข้ามาอยู่ในลีกเนี่ยครับนะ อยู่ในลีกที่ผมสร้างขึ้นมา หรือเพื่อนๆจะไปสร้างเล่นกับเพื่อนๆเองก็ได้ประมาณนี้นะครับสำหรับการร่วมลีกก็น่าจะจบครบหมดแล้วนะครับสำหรับนะ Fantasy Euro สองพันยี่สิบ ในเว็บไซต์ของนะครับยูโรเนี่ยมีอะไรให้เราหาข้อมูลเยอะนะครับนะจะมีเกมเล็กๆน้อยๆอย่างให้เพื่อนลองไปเล่นดู มีตารางการแข่งขันมีข้อมูลย้อนหลังนั่นนี่นู่น ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมก็พอสมควรแก่เวลาครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ที่กดให้ช่องสนุกดีนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ